สวัสดีครับ หมออรรถพรครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่ง วันนี้เนี่ยจะมาเล่า การทำตาสองชั้นในผู้ชายนะครับ ซึ่งตาสองชั้นในผู้ชายเนี่ยจะมีความแตกต่างกับตาสองชั้นในผู้หญิงนะครับ โดยรวมๆก็คือจะมีสองประเด็นด้วยกัน ในเรื่องของความสูงนะครับ ซึ่งในผู้ชายเนี่ยมักจะทำชั้นตาที่ต่ำกว่า อันที่สองคือเรื่องของความลึกของชั้นตานะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วผู้ชายก็ไม่อยากทำชั้นตาที่ลึกมากนัก สรุปก็คือว่าอยากให้ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับ เรามาดูรูปของเคสในการทำผ่าตัดตาเนี่ยอย่างกรณีอย่างนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าตรงนี้คือหนังตาที่ตกลงมานะครับ ในเคสที่มีหนังตาตกเยอะๆเนี่ยนะครับ อาจจะต้องแยกระหว่างเคสที่มีหนังตาตกเยอะกับมีตาปรือนะครับ ซึ่งอย่างกรณีอย่างนี้เนี่ยคล้ายๆกับว่าอันนี้คือดวงตาเนาะ คล้ายๆกับว่าตรงส่วนเนี้ยจะดูเหมือนเล็กนิดนึง จะดูเหมือนคล้ายๆกับตาง่วงนอนนะครับ ซึ่งในการแยกเนี่ยปกติแล้วเราก็ถ้าถ้าเป็นการตรวจนะครับ เราก็จะลองเอ่อให้คนไข้มองตรงข้างหน้านะครับ แล้วเราก็จะลองลองยกหนังตาที่มันตกเนี่ยเพื่อที่จะดูว่าโคนของเอ่อขนตาเนี่ยนะครับอยู่ระดับไหนของลูกตา นะครับ โคนของขนตาอยู่ระดับไหนของลูกตานะครับ ถ้าอยู่ระดับที่อย่างเช่นว่าต่ำกว่า ขอบบนของของตาดำเนี่ยไม่เกินสักมิลหรือสองมิล อันนี้ถือว่าเป็นปกตินะครับ แต่ถ้าหากว่าตกมาเยอะกว่านั้นนะครับ อย่างเช่นตกมาสองมิลสามมิลก็อาจจะเป็นเรื่องของตาปรือนะครับ ซึ่งกรณีนั้นต้องแก้ตาปรือนะครับ อันที่สองก็คือว่าในกรณีอย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีหนังตาตกเยอะนะครับแล้วถ้าหากว่าต้องการแก้ให้มีลักษณะของมีชั้นตาบ้างนะครับ แต่ว่าความสูงของชั้นตาเนี่ยดูธรรมชาติก็คือว่าไม่ได้สูงมาก ชั้นตาที่เลือกอาจจะประมาณสัก สี่มิลห้ามิลอะไรประมาณนี้นะครับ คือไม่สูงมากนะฮะ ขั้นตอนการทำก็คือขั้นแรกเลยเราก็ใช้การวัดของชั้นตาก่อนนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอันนี้คือเป็นเครื่องมือในการวัดคล้ายๆเป็นวงเวียนนะครับ แล้วก็วัดว่าสูงประมาณสักกี่มิลนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาวาดรูปนะครับ วาดรูปจะมีเส้นเส้นเส้นล่างกับเส้นบนนะครับ เส้นล่างก็คือว่าชั้นตาสูงแค่ไหน ส่วนเส้นบนจะเป็นเส้นที่จะต้องตัดหนังออกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าหนังตาตกเยอะก็ตัดเยอะนิดนึง ถ้าหนังตาตกไม่เยอะก็ตัด บางคนอาจจะเป็นแค่ทำตาสองชั้นมีแค่เส้นเดียวก็ยังได้นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการเย็บชั้นตาละนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าให้มันมีความลึกนิดเดียวก็อาจจะประมาณนี้นะครับ เย็บหนังตานอกกับกล้ามเนื้อในการยกตา แต่ถ้าบางคนถ้าต้องการให้ดูลึกมากๆนะครับ อาจจะเย็บตรงนี้นะครับ ขึ้นไปสูงนิดนึงไปถึงไอ้ตรงสีเหลืองๆหรือว่ากล้ามเนื้อลืมตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอน ง่ายๆนะครับ สรุปสำหรับเคสที่ทำตาสองชั้นในผู้ชาย ขอบคุณครับ